อืมจะไปไหนครับนักเรียน
เออคืออาจารย์คะ
เออไม่ต้องเถียงนู่นซิทอัพสิบครั้ง
โอ้อาจารย์
ปฏิบัติครับตรงนู้นนู้นนู้น
เอ้า ไม่คิดว่าไอรินจะสาย สงสัยมัวแต่หนีบผมมาดิ
ก็มีบ้างแหละเธอก็มาสายเหมือนกันนี่
สายขนาดนี้โดนซิทอัพปะ
ใช่โดนสิบรอบอ่ะ
งั้นก็มาจับให้หน่อยดิ
เฮ้ย จับอะไรอ่ะ
จับขา คิดอะไร แน่
เปล่าสักหน่อย นี่เธอช่วยตั้งใจทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ได้แน่ใจนะ
ก็แน่สิฉันรีบไปเรียน
ไม่นับต่อแล้วเหรอ
สอง สาม ทุกวันเห็นจะนั่งหลังห้องวันนี้คิดไงถึงมานั่งหน้าแถมท่าทางดูจริงจังจนหน้าหมันไส้สุดๆเลย
รู้นะว่าแอบมองอะ
เปล่าสักหน่อย
ตั้งใจเรียนด้วยล่ะติดศูนย์ไม่รู้ด้วยนะ
จ่ายเงินมาฟังอาจารย์นะไม่ได้มาฟังเธอพูด
สั่งอาหารเลยค่ะเอาต้มอึ่งหนึ่งแล้วก็ตำปูปลาร้าหนึ่งที่ค่ะ
นั่นมันของโปรดเรานี่รู้ได้ยังไงว่าเราชอบกินเออ นี่ฉันชอบกินอะไรแบบนี้ด้วยหรอ
ก็เห็นว่าเธอชอบอะก็เลยสั่งไว้เธอกิน ถ้ากินเสร็จไปเล่นแบดกันไหม อืมโอเค
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
มองไปมองมาก็น่ารักนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ชอบเขาดิ
อืม ชอบ ชอบเธอนั่นแหละ